ฉลาดกว่านี้ใช่ไหมแบงค์เพื่อน
เออแบงค์ใส่เซ็ตเทสเทส
ใช่ไหมแบงค์เพื่อนรัก
อ่ะไอ้งูอ้วน มึงมารีบๆมาเลยอ้วนอ้วนเร็วๆเลย
ใช่เพื่อน เร็วเฮียอะไรกูไม่เล่นควายกูมานั่งคุยกับพวก
เอาทำไมอ่ะ
แล้วแต่ลมกูจะปะ
สภาพลองไม่เล่น
ก็กูไม่เล่น
กดเต้นพิมพ์ยิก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 เลย
กู
แปดที่หัวเจ็ดเจ็ดเจ็ด
กูตอบอะไรอยู่
อ้วน อ้วนมาเปิดกล่องเดี๋ยวอ้วน30กล่อง
ไม่เปิด
ดิวมาดิวดิวมาดิวมาดิวมา
กับแปด
กูไม่เปิดแค่นั้นแหละ กูอยากเปิดหน้ามึงได้ปะ หยอกหยอก รักจริงหยอก
ควย85
เออเม็ดเดียว
อะชดชด97ชด ชด97มาเซตหนึ่ง โอ้กูสมเพชแอดมินว่ะ
โอ้ยดิวโออะไรมาใส่แม็กอยู่นะเว้ยเฮีย
อ่ะ
มันใส่แม็กอยู่นะเว้ย